สวัสดีค่ะ วัลย์สวนครัวจะพามาชมสวนกันค่ะทุกคน มารับชมสวนครัวข้างบ้านกันค่ะ พามาดูผักบุ้งที่เราเพาะไว้นะคะ ตอนนี้ขึ้นแล้วนะคะนี่ค่ะ ขึ้นแล้วค่ะนี่ค่ะ ขึ้นดีเหมือนกันนะคะ ก็เป็นผักกาดขาวนะคะนี่ค่ะ ขึ้นหนาเหมือนกันนะคะ ต้องแยกนะคะ ผักกาดขาว แตงกวานะคะเพื่อนๆ แตงกวาปลูกหนึ่งซองนะคะ เพราะพื้นที่เราน้อยแล้วก็ปลูก ซองเดียวนะคะ เราก็จะเอาไว้ปลูกอย่างอื่นบ้างนะคะ เพราะว่าพื้นที่เราไม่มาก ตอนนี้ก็เริ่มออกดอกแล้วนะคะ สำหรับตรงนี้เราก็ปลูกถั่วฝักยาวนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มงอกแล้ว ปลูกได้ประมาณ สามสี่ วันแล้วนะคะ ถั่วฝักยาวนี่ค่ะ ก็เริ่มงอกแล้วนะคะ ตอนนี้ ตรงนี้เราก็เพาะผักชีไว้นะคะ นี่เป็นผักชีไทยนะคะ ทุกคน เพาะไปเมื่อวานนี้นะคะ เราก็ เพิ่งจะเพาะยังไม่ขึ้นนะคะ ผักชีไทย จะพา ไปชมบริเวณรอบๆนะคะ เราก็แต่งชะอมไว้นะคะ ทุกคน เพราะว่าหน้าหนาวชะอมไม่ค่อยแตกนะคะ เราก็เลยแต่งกิ่งไว้นะคะ ค่ะทุกคนชะอม จะพาไปดูมะพร้าวด้วยนะคะ มะพร้าวน้ำหอมปีนี้เริ่มดกเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ เป็นมะพร้าวน้ำหอม ทุกทีจะไม่ค่อยดก แต่ปีนี้ มีลูกเยอะเหมือนกันค่ะ ดกเหมือนกันนะคะเนี่ยค่ะ ปลูกนานแล้วนะคะต้นนี้ น่าจะประมาณแปดปีได้แล้วค่ะต้นนี้ค่ะ น้ำจะหอมนะคะต้นนี้มะพร้าว ส้มโอปีนี้ต้นใหญ่ขึ้นมากเลยค่ะในส้มโอ ผักคะน้า ตอนนี้ก็ขึ้นหนาเหมือนกันค่ะ ต้องแยกนะคะ ผักคะน้าต้องแยกไปดำ ค่ะ เพราะว่าถ้าไม่แยกเดี๋ยวต้นไม่ใหญ่นะคะ จะพาไปชมแปลงผักที่ทำใหม่นะคะ ตรง หน้าบ้านนี่ค่ะ ในกระสอบนี้ก็คือใบก้ามปูนะคะ เพื่อนเพิ่งจะไปเก็บมาเมื่อเช้า ก็เป็นขี้วัวนำมาตากให้แห้งก่อนนะคะ แล้วค่อยนำไปทำปุ๋ยหมักค่ะ แปลงทำใหม่นะคะ ทุกคน ตรงนี้เราย้ายออกไปไว้ด้านหน้านะคะ นี่ค่ะ ย้ายมาอยู่ตรงนี้นะคะ พริกกับมะเขือนะคะ ทุกคน อยู่ติดถนนเลยค่ะตรงนี้ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชม ขอให้ทุกคนทุกท่านจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ